ปัญหาลิงนะคะในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะตามแหล่งท่องเที่ยวที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปอย่างหาดชลาทัศน์ล่าสุดตอนนี้นะคะเพราะว่าลิงเหล่านี้ค่ะกำลังเดือดร้อนนะคะจากปัญหาเรื่องของอาหารการกินทำให้ต้องลงมานะคะหากินกับบรรดานักท่องเที่ยวแล้วก็บรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของบริเวณนั้นล่าสุดบรรดาพ่อค้าแม่ค้าออกมาวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยกันแก้ปัญหาลิงของเขาตังกวนนะคะหลังจากที่ลงมาแย่งอาหารโดยเฉพาะอาหารของนักท่องเที่ยว นี่เป็นบริเวณริมชายหาดชลาทัศน์ในตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะบรรดานักท่องเที่ยวต่างขนอาหารน้ำดื่มหนีบรรดาฝูงลิงที่ลงมาจากเขาตังกวนและก็เขาน้อยค่ะเพื่อแย่งอาหารนักท่องเที่ยวที่กำลังนั่งกินกันอยู่กันเป็นครอบครัวบอกว่าบางรายถ้าไม่ให้ลิงเหล่านี้นะคะกินอาหารลิงเหล่านี้ก็จะวิ่งไล่กัดถึงกับเลือดตกยางออกค่ะพฤติกรรมเหล่านี้สร้างความเดือดร้อนให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะบอกว่าหลายรายไม่สามารถขายของให้กับนักท่องเที่ยวได้ค่ะจำเป็นต้องซื้อตุ๊กตาจระเข้นะคะมาแขวนเอาไว้ที่ร้านเพื่อใช้ไล่ฝูงลิงที่ลงมาหากินแถวนี้ จากการสอบถามกลุ่มแม่ค้าริมหาดชลาทัศน์เปิดเผยนะคะว่าช่วงเวลานักท่องเที่ยวซื้ออาหารมานั่งรับประทานฝูงลิงเหล่านี้ก็จะมาเดินวนเวียนกันอยู่แถวนี้ล่ะค่ะเพื่อรอให้นักท่องเที่ยวนะคะหยิบยื่นอาหารให้บางครั้งเมื่อนักท่องเที่ยวเผลอนะคะหรือว่าเป็นจังหวะที่ลิงเหล่านี้หิวมากๆเนี่ยก็จะเข้าไปแย่งอาหารมาจากมือของนักท่องเที่ยวส่วนเรื่องของลิงที่ไปกัดคนนั้นนะคะอย่างเมื่อวานนี้บอกว่ามีฝูงลิงเนี่ยกัดหลานของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าค่ะซึ่งทางหลานนี่ก็ลงไปเล่นน้ำทะเลจากนั้นก็วิ่งขึ้นมาบนฝั่งจู่ๆปรากฏว่าลิงเหล่านี้ก็วิ่งเข้าไปรุมกัดจนเป็นแผลนะคะซึ่งก็ทำให้เดือดร้อนต้องพากันไปส่งโรงพยาบาลเพื่อฉีดยาและก็ทำแผล จึงอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานนะคะที่ดูแลรับผิดชอบช่วยกันต้อนลิงกลับไปบนเขาเหมือนเดิมโดยแม่ค้าบอกว่าสาเหตุที่ลิงลงมานี่น่าจะคาดว่า ไม่มีอาหารการกินค่ะทำให้ฝูงลิงลงมาแย่งอาหารจากนักท่องเที่ยวรวมไปถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้า บางส่วนนะคะบอกว่าลิงที่ลงมาเนี่ยก็ลงไปคุ้ยเขี่ยถังขยะจนพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยสกระปรกไปหมดค่ะทำให้ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันเองก็ต้องช่วยในการไปเก็บขยะแต่พอเก็บเสร็จเนี่ยสักพักลิงก็จะกลับมารื้ออีกค่ะทำให้ปัญหาเหล่านี้นะคะส่งผลให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปบริเวณนี้ก็ส่งผลต่อเรื่องของการค้าการขายอีกเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะจึงฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันเร่งแก้ปัญหาฝูงลิงจากเขาตังกวนและก็เขาน้อยนะคะให้ภาพลักษณ์ของชายหาดชลาทัศน์กลับมาเหมือนเดิมโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่าตอนนี้บอกว่าไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปนั่งบริเวณนี้เลยนะคะทั้งที่ปกติแล้วบอกว่าบริเวณนี้เนี่ยในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงบ่ายๆก็จะมีนักท่องเที่ยวค่ะไปนั่งพักผ่อนปูเสื่อปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มีใครกล้านั่งเลยค่ะเพราะว่าลิงเหล่านี้เนี่ยมันเยอะจริงๆแล้วก็ยิ่งนับวันก็จะมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของแม่ค้าบริเวณนั้นดูค่ะ
มีปัญหาเรื่องลิงไงส่วนมากไม่มีอาหารแล้วก็เนี่ยมาเลือกอาหารแล้วก็มาคุยขยะเนี่ยขยะเนี่ยพอป่าเนี่ยผ่านทุกวันเลย ผ่านแบบนี้สองถังแบบนี้ แต่คือไอ้เรื่องถังขยะต้องมีไว้นักท่องเที่ยวเนี่ยถูกแล้วเพราะว่าเขาที่ถามหาถังขยะ
อืม
พอมีแล้วแบบว่าลิงมันมาคุยแบบนี้เนาะ
อืม
เรื่องลิงเนี่ยพอคนจะหนีลิงนี่แหละพอมานั่งแป๊บเอาลิงมาลงมาแบบนี้เขาก็หนีหมด นั่นแหละหลานเมื่อวานพี่
พี่โดนกัดไหม
อ๋อทั่วกันเลย
เล่น อ่าทุกกัดเลยพอ
ไอ้เฟิร์สลูกพี่จอย
เล่นน้ำเสร็จเขาขึ้นมาคราวนี้ลิงมาเป็นฝูงเลยเลยคราวนี้เขาวิ่งมาไม่รู้ว่าลิงก็เลย ไปคุบกัดเลยทีนี้พาไปฉีดยาแล้ววันนี้
อืม